โอเคครับผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense โดยการใช้ Titan Clockman นะ รอบนี้เปลี่ยนตัวจากร้าน Hard เป็น Jetpack Speakerman นะ หรือ Jetpack Dark Speakerman ตัวเนี้ย ซึ่งรอบนี้จะเลี่ยงด่านและ ผมจะมาผ่านโหมด Hard เหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปที่ผมตามหา Skibidi World นั้น ผมจะตามหาตัวละครอัปเกรด Titan Drillman นะ มันจริงๆดูคลิปอื่นก็ได้นะ จริงๆอ่ะ คลิปไหนที่เป็นการตามหาอัปเกรด Titan Drillman อ่ะ สามารถดูคลิปอื่นได้ที่ไม่ใช่แบบ Skibidi World ของปลอมอ่ะ ซึ่งตอนนั้นผมพูด ผมเผลอผมคิดว่า ตอนนั้นผมคิดว่ามันไม่มีนี่นะ มันไม่มีแบบขอคนอื่นมาทำเหมือนเราได้ แต่ว่ามันก็เหมือนกันแหละ แต่สามารถทำก็ได้นะ โอเค คลิปนี้มาเริ่มกันในแบบ อืม Toilet City นะ เฮ้ย เอาพาพารานี้เหมือนเดิมนี่แหละ โอเค เข้าไป สตาร์ทเลย มา แล้วก็ให้เลือกเป็นโหมด Hard นะ เพราะว่ารอบนี้จะมาเอาอีกแล้วครับ challenge เหมือนไม่ได้เหมือนเมื่อ เมื่อ เมื่อที่ผมอัดคลิปไปคลิปที่แล้วเป็น อี พี แรกนะ แต่ที่ผมไม่ได้เขียน อี พี เพราะเป็นอันแรก โอ้ ขอโทษนะที่ยายพูด แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะวางซานต้าไปก่อน วางเจ้าซานต้าไปก่อน แล้วก็ค่อยวางเจ้านี่รถฟาร์มเลยไหมเอ้ย เอาซานต้านี่แหละ แล้วก็ค่อยวางซานต้า วางไป แล้วก็วางเจ้า Jetpack Dark Speakerman มันตีช้าตัวเนี้ย เลเวลแรก damage สามร้อยโอ้โห น้อยมาก โอเค วางไว้ เนี่ยมันตีช้าเนี่ย ทีหนึ่งคือมอนตายเลยอ่ะ อือหือ อัปเกรดตอนนี้ไปก่อน แล้วก็มาวางซานต้าต่อ จะอัปเกรด Jetpack Dark Speakerman ไปก่อนนะ ให้มันเหลือแค่ cooldown แค่เนี้ย มันยังมันจะตีช้าอยู่เดิมเหมือนเดิม งั้นลาวาคิวปิด งั้นผมว่าลาวาคิวปิด แต่ใคร ใครที่โตกว่าผมผมจะเรียกว่าผมจะเรียกผมจะใช้คำสถานพนะสรรพนามแทนตัวว่าผมนะ เอาเกรดคิวปิดไป อืม โอ้เจ้าคอมาอีกแล้ว เออ นั่นแหละ ตีทะลุ ตี โอ้โห สองทีแตก แล้วก็มาวางรถฟาร์มต่อ แค่นี้นะ แล้วก็ อัปเกรดเจ้าตัวนี้ไว้ก่อน คิวปิดดักหลัง อ่าแค่นี้นะ อือ Jetpack Dark Speakerman ตีแรงนะ แต่คิวปิดตีแรงกว่าถ้ามันอัพเลเวลสุดท้ายอะโอเค อัปเกรดไป โหดขึ้นแหละ <coughs> มันต้องใส่ขี้มูกให้มันเข้าไปกลับเข้าไปในจมูกเหมือนเดิมด้วยนะต้องใส่ขี้มูกเข้าไปในจมูกด้วยนะ อือหือ คิวปิดอะรอไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวขายทั้งหมดเลย ขายตัวนี้ไปแล้วก็วาง titan clock man พี่ใหญ่ของเรานะ มันอยู่ใน Skibidi Multiverse นะตัวเนี้ย แล้วก็ขาย เอ้ยยังไม่ต้องขายดิ Jetpack Dark Speakerman อะโอเค วางไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็อัปเกรดรถฟาร์ม โอเค ในเวลาใช้เงินอัปเกรดไปถึงน้อยกว่าเจ้า Jetpack Dark Jetpack Speakerman หรือ Jetpack Dark Speakerman ที่ใกล้จะเลเวลที่จะห้านะ เลเวลที่จะขึ้นเลเวลหกนะตัวเนี้ย Mutant มาแล้ว โอเค อัปเกรดไป ขายพี่เจ็คแพดดาวสปีกเกอร์แมนทิ้ง แล้วก็มาอัปเกรดซานต้าต่อ แล้วก็อัปเกรดรถฟาร์มไปด้วย โอเค อัปเกรดรถฟาร์มต่อ อัปเกรดซานต้า อืม เมื่อกี้เสียงยาวผมมาอีกแล้ว แต่ว่าขออภัยอีกรอบนึงด้วย ตอนเมื่อตอนเมื่อกี้ อืม titan clock man รออีกสี่พัน งั้นอัปเกรดตัวทำเงินไปก่อน แม็กละตัวหนึ่ง ตัวทำเงินเจ้ารถฟาร์มแม็กแล้ว อ่ะ อัปเกรดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนมันเยอะเกินไป ใจแอนกาเซ็ตทอยเล็ตหลุดไปได้ยังไง เดี๋ยวมันหลุดตอนไหนเมื่อกี้ ใจแอนกาเซ็ตทอยเล็ตมันหลุดไปตอนไหน อือหือ ตายตายตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามอนมันมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ เราจะจัดการ โอเค ที่เราก็เป็นซานต้าแล้ว The แบกของเราคือ titan clock The แบกของเราหรือ The แบกของเราก็คือ titan clock man นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวของเรา ซึ่ง บางทีถ้าคนไหนโตไปโตกว่าตอนนั้นอยากรู้ไหม ที่ผมบอกไปถ้าใครโตกว่าผม ถ้าใครโตกว่าผมผมจะใช้คำสรรพนามแทนคำว่าผมครับว่าผมนะ อือหือ ไม่ได้การ หยุดก่อน หยุดสคริปต์ก่อน ไม่ได้การเลย บอสออกไปเยอะมาก ตรงนี้เอาแล้วไง ใจกองทัพใจแอนกัสเซตทอยเล็ตและบอสทอยเล็ต อือหือในเมื่อต่อไปมันก็จะลบ cooldown นะ มาสคริปต์อือหือ Explosive Barrel มาอีกแล้ว โอเค อัปเกรดซานต้าไป โอ้โห มันเป็นกองทัพเลย เฮ้ย เฮ้ย จะผ่านคลิปนี้ได้ไหมเนี่ย อ่า ตัวดักของเรา อือหือ ดีนะที่มีตัวดัก โอเค skip wave ไป wave ที่สิบสาม มอนหลุดไปเยอะจริง ผมจะรออัปเกรดเจ้า titan clock man ก่อนนะ โอเค อัปเกรดไป จากนั้นก็มาอัปเกรดซานต้าให้เป็นเลเวลเจ็ดทั้งหมด แต่ว่าอัพไปแล้วสองตัวเมื่อกี้ <laughs> เห็น splash ของมันเมื่อกี้ มาจะเอาไหวไหม ขอร้องเถอะ ขอให้ออก splash เจ้า titan clock man เนี่ย ซึ่งเลเวลต่อไปต้องรอสองหมื่น ทำไมมอน ผมมาเกลียดตัว เราอะเกลียดบอสนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกบอส toilet อะมันเดินช้า โอเค อีก อีกพัน อีกไม่กี่ร้อย ก็จะได้แหละ เพราะดูเงินหลักร้อยดิ โอเค สองหมื่น อัปเกรด max แล้ว Explosive Barrel เอาอีกแล้ว เจ้า Explosive Barrel เราผม เราเกลียดเกลียดมันเพราะว่าอะไรรู้ไหม พอมันระเบิดปุ๊บมันจะแบบ อื้อหือ ระเบิดเป็นหมู่อะ แต่ถ้ามีตัวกัน stun ก็ดีอยู่ เมื่อกี้แค่ กล้องมันหมุนไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีกดตรงนี้นะ รูป Roblox อะ อัปเกรดไป ตัวที่สอง โอเค titan clock man character เขาเท่นะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ ซูมดูใกล้ๆก่อน เนี่ย character เขาเท่มาก เอาไป เอาเกรดเจ้าซานต้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ wave ยี่สิบเก้าแล้วนะ มอนด้านหลังไม่มีตัวไหนหลุดเลยอะ ชิลมากอะ ชิลเลย แต่รอบนี้มันจะเป็นคลิปเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเป็น ep สอง คลิปแรกเป็น ep ที่หนึ่ง แต่ไม่ได้ใส่ไว้นะ ผมต้องขออภัยด้วย คือเราอะไม่ได้ใส่ไว้ใน ep ที่หนึ่ง titan clock man จากการบอส Toilet มัน รอบนี้ wave ที่สามสิบสี่อะ ถ้าใครไม่มีตัวเทพๆนะ ตัวที่มันจัดการบอส Toilet ได้อะในโหมด hard อะ ต้องระวังให้ระวังด้วยถ้าเล่นใน map ที่มันแบบสั้นๆอะ เพราะว่าบอส Toilet มันจะออกมาเยอะใน wave สามสิบสี่เท่าที่ผมดูมานะ เคยเจอนะ อือหือ ทีเดียวหายหมด damage ปืนแรงมากเลยนะ ใน splash อะ แบบ splash อะแรงมาก ซึ่งรอบนี้เราจะ เอ เอฟ เค เอาไว้เลย แล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง ลอง ขยับกล้องมาได้ไหม โอเคไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาขยับกล้องนะ ผมขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมขอเผลอขยับกล้องมา เพราะว่าแบบ ผมขออภัยด้วยที่ โทรศัพท์มันอยู่ไกลเกินไปด้วยนะ เวดี้สัสเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วรู้ไหมบอส Toilet มันมาเยอะแต่ใครอยู่ titan clock man อะบอกเลยเคลียร์หมดบอส Toilet อะพวกบอสอะบอส Toilet damage ของ titan clock man แรงเป็นหมื่นอะถ้าเป็น splash นะ ประมาณหลักหมื่นเลย มั้งนะ ผมคิดว่าประมาณหลักหมื่นเลยนะ ถ้าน่าจะแสนน่าจะถึงแสนไม่ถึงล้านอะพวก splash ของ titan clock man ซึ่งผมไม่ค่อยอยากฟาร์มโหมด Nightmare มากเพราะว่า มันแบบผมรู้สึกผมไม่กล้าเล่นคนเดียวอะ เพราะว่า wave ที่สิบเอ็ดอะมอนมอน stun มันเยอะ พวกมอน stun อะ ผมก็เลยลงลองลงมามันเป็นโหมด hard แทน เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีฟอร์ดดีเจสปีกเกอร์แมนแล้ว นะ เพราะอะไรรู้ไหมผมเอาไป trade หมดแล้ว โอเค wave ที่สามสิบแปดโอ้โห ที่ titan clock man ก็ โอ พี นะ โอ พี ตรงที่ว่ามันหยุดเวลาได้ แต่ผมจะใช้ ทีหลังที่มอนมันเริ่มมาเยอะเกิน โอ้โห เอาแล้วไง มอนมันเยอะแหละ โอเค เคลียร์ได้อยู่แล้วมอนก็หลุดเลย เฮ้ย wave ที่สี่สิบแล้วตอนนี้ ตอนแรก wave สามสิบแปดแต่ว่าผม skip wave มาถึง wave ที่สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบเสียดายเลย Titan Clockman ไม่มี jetpack นะ ตัวเนี้ย ไม่รู้มัน ก็คือเสียดายเลยเจ้า Titan Clockman มันไม่มี jetpack แต่แต่คุณแต่ช่องซีซ่าเขาบอกว่า ผู้พัฒนาจะเอาออกแล้วอัปเดตหน้า titan clock man อะโอ้โห ไม่หยุดเวลา อือหือ เจ้าทีวีดูโอคอทอยเล็ตหรืออัปเกรดคอทอยเล็ตมันยังไม่มาเลยอะนี่เงินเราเป็นแสนแล้วนะ ดูดิ วิ่งช้าเขาวิ่งในประมาณประมาณระดับเร็วอยู่นะ เร็วประมาณหนึ่ง wave ที่สี่สิบสี่นะ ตอนนี้เวนอ้าว ตายไวจัง มันตายไปแล้ว ทีวีดูโอคอทอยเล็ตตายไวมาก อืม